เกษตรกรบางท่านก็ว่าฝนมาแล้วสบายใจ ฉันไม่ต้องซื้อน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไร
ปะปาคะสวนทุเรียนอาจจะต้องระวังอะไรบ้างในช่วงหน้าฝนคะมันจะมีโรคอะไรที่มักพบได้บ่อยๆในช่วงหน้าฝนบ้างเพื่อนๆจะได้ระวังกันค่ะ
ครับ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  อืม ความชื้นมากขึ้นนะฮะคุณผลทุเรียนคุณแขวนอยู่บนต้นเนี่ยวันนี้ผิวสวยอีกสองวันสามวันข้างหน้าเนี่ยฝนจะมาฝนจะมาคือความชื้นเยอะสิ่งที่ตามมาก็คือสปอร์ของเชื้อไฟท็อปสปอร์ของหลายๆเชื้อเชื้อราทั้งหลายเนี่ยลาซิโอดิพเดีย ลาซิโอเดียจะเกิดน้อยสปอร์ของฟิวซาเรียมอย่างเงี้ยพวกนี้มันปลิวมามันเกาะที่ผิวของทุเรียนของเราอะตรงนี้จะทำให้เกิดโรคหนามท็อปขณะเดียวกันแมลงมาแล้วแมลงเนี่ยมันก็เข้ามาเจาะไอ้ตรง ที่ลูกยังแขวนอยู่แล้วคุณไม่รู้เนี่ยมันเจาะเขาเรียกว่าหนอนรางเจาะผลเนี่ยมันจะเข้าไปข้างในเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตรงนี้อยากให้เกษตรกรทุกท่านนะป้องกันไว้ก็คือฉีดพ่นแอนเทอร์ลาแทมลาแทมป้องกันไอ้เชื้อราทั้งหมดที่พูดมาเมื่อกี้นี้ส่วนแอนเทอร์ก็คือป้องกันหนอนรางเจาะผล แค่นี้แหละ ลูกคุณจะได้สวย
อืมดังนั้นก่อนที่จะถึงช่วงหน้าฝนนะก็แนะนำว่าควรใช้ลาแทมแล้วก็แอนเทอร์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดทั้งเชื้อราแล้วก็แมลงค่ะ
ครับ